ทีมเจ้าหน้าที่ทำสำเร็จช่วยเหลือเสือโคร่งบะลาโกได้แล้ว เรียกว่าเข้าสู่วันที่ 4 ของภารกิจช่วยเหลือเสือโคร่งออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หลังถูกพบบริเวณหมู่บ้านกระเหรี่ยงน้ำตก อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 อุทยานแห่งชาติคลองลาน ทีมสัตวแพทย์นักวิชาการ เจ้าหน้าที่จากสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วง และเจ้าหน้าที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งกว่า 60 คน ได้ติดตามพร้อมเข้าสร้างความเข้าใจกับประชาชน และดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเสือโคร่งที่มีนามว่าบะลาโกล ในที่สุดเมื่อคืนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานั้น ทีมเจ้าหน้าที่ได้จับตัวเสือโคร่งดังกล่าวได้ ด้วยการใช้ห่วงดักขาและยิงยาสลบได้สำเร็จ ซึ่งขณะนี้ได้เดินทางไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อดูแลอาการ โดยต่อจากนี้บะลาโกจะได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงต่อไป ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ